สวัสดีครับ ผมบิวจากช่องบิว Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Tree of Savior Neverland นั่นเองนะครับโดยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการอัพค่าพลังให้กับตัวละครเราฉบับเข้าใจง่ายๆ แล้วก็สามารถทำตามได้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคลิปนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับเอาละครับก็เข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมซึ่งในคลิปนี้ผมก็เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าเราจะมาสอนอัพพลังหรือแนะนำการอัพค่าพลังในเบื้องต้นฉบับทุกคนสามารถทำตามได้เนาะอ่าก็อย่างที่เห็นนะครับพลังในตอนนี้ของผมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นิดๆนะครับผมซึ่งการที่เราจะค่อยๆขยับค่าพลังขึ้นไปแสนแปด แสนเก้า สองแสนเนี่ยมันก็จะมีวิธีหลายวิธีอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีง่ายๆเบื้องต้นกันก่อนเลย วิธีแรกนะครับก็คือการหาอุปกรณ์สวมใส่เนาะซึ่งการหาอุปกรณ์สวมใส่ในเกม Tree of Savior Neverland เนี่ยมันจะหาได้หลักๆนะเอาแค่หลักๆก่อนนะครับก็คือการลงรอยแยกอุปกรณ์นะครับซึ่งรอยแยกอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถลงได้ตั้งแต่เลเวลสิบเลเวลยี่สิบ สามสิบ สี่สิบไล่ไปทุกสิบเวลนะครับแล้วก็ตั้งแต่ระดับเลเวลยี่สิบขึ้นไปเนี่ยก็จะมีระดับความยากสองแบบก็คือทั่วไปกับยากนะครับคือถ้าใครเล่นมาจนถึงประมาณเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าการที่เราจะลงระดับยากได้เนี่ยเราต้องมีค่าพลังของตัวละครเราพอประมาณหนึ่งนะถึงจะสามารถลงได้แบบผ่านง่ายๆแต่ถ้าถามว่าพลังเราขาดนิดหน่อยแต่ถ้าเราไปพร้อมกับปาร์ตี้ที่แบบว่าเขาตั้งใจเล่นกันจริงๆอ่ะมันก็สามารถผ่านได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นวิธีแรกที่จะสามารถทำให้ตัวละครเรานะครับหาไอเทมได้เนาะแล้วก็การลงรอยแยกนี่นะครับผมก็จะมีโอกาส drop ไอเทมสีทองค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็วิธีที่สองนะครับที่เราจะได้อุปกรณ์มาสวมใส่หรือมาใช้นะให้เรากดที่กลุ่มอัศวินหรือกิลนั่นเองนะครับผมแล้วให้เรากดที่ภาพรวมสิ่งปลูกสร้างตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่เตาหลอมอุปกรณ์ตรงนี้นะพอกดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวตัวละครเราก็จะเดินมาที่หน้าเตาหลอมนะครับพอเราอยู่ที่หน้าเตาหลอมนะครับให้เรากดเข้าไปนะก็จะเห็นเตาหลอมเนี่ยสามารถตีอาวุธแล้วก็เสื้อผ้าได้ตั้งแต่เลเวลยี่สิบ สามสิบ สี่สิบขึ้นไปเรื่อยๆตามเลเวลกิลแล้วก็ตามเลเวลของเรานะครับซึ่งตัวของการตีหลอมอาวุธแล้วก็ตีหลอมเสื้อผ้าเนี่ยมันจะไม่การันตีนะครับว่าเราจะได้อุปกรณ์ระดับสีทองหรือสีม่วงหรือสีฟ้านะครับมันขึ้นอยู่กับการสุ่มแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราสามารถให้เพื่อนมา assist ในการตีหลอมได้เนี่ยมันก็สามารถทำให้เรามีโอกาสได้สีทองหรือสีม่วงมากขึ้นนะครับหลักๆนะครับการหาอุปกรณ์ก็สามารถหาได้จากสองวิธีนะแต่ผมจะมาบอกอะไรเพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับอุปกรณ์เนี่ยคืออย่างที่เห็นนะครับอุปกรณ์ระดับสีทองเนี่ยมันจะมีในเรื่องของช่อง option ที่เยอะถูกปะแต่อุปกรณ์ระดับสีม่วงเนี่ยมันจะมีช่อง option ที่ค่อนข้างน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะคือเรื่องการสืบทอด status หรือการย้าย status เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวละครเราค่อนข้างแรงนะก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าเราใช้อุปกรณ์สีม่วงมันจะมีสล็อตของ option แค่สามถูกปะแต่ถ้าเราใช้อุปกรณ์ระดับสีทองเนี่ยตัวของสล็อตมันอะสูงสุดคือห้าสล็อตนะต้องบอกว่า การที่สล็อตของตัวอุปกรณ์เราเยอะเนี่ยเราย้ายออฟมาได้หลายออฟเนี่ยทำให้ตัวละครเราค่าพลังมันเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ต้องจำไว้นะแล้วก็เวลาที่เราย้ายออฟมาแต่ละครั้งเนี่ยต้องจำไว้เลยว่าเราจะสามารถย้ายได้แค่หนึ่ง status เท่านั้นนะสมมุติถ้าเราย้าย status มา หนึ่งครั้งแล้วเนี่ยตัวของอุปกรณ์ที่เราย้ายออฟมาก็จะหายไปนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะอย่างเช่นผมจะออฟค่า Max เอช พี เข้าอุปกรณ์สีม่วงนะอะพอกดไปปุ๊บมันก็จะทำการย่อยอุปกรณ์ที่เราย้ายออฟมานั่นเองนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอุปกรณ์สีทองเนี่ยจะช่วยเพิ่มในเรื่องของค่าพลังให้กับตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ใส่อุปกรณ์สีทองเท่านั้นนะแต่ถ้าเราหาสีทองไม่ไหวจริงๆก็ใส่สีม่วงอันนี้ก็หยวนๆให้ได้นะครับอ่ะอย่างสุดท้ายเกี่ยวกับระบบอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็คือระบบภาษาต้นไม้โชคดีนั่นเองนะครับอยากจะให้ทุกคนสังเกตก่อนก็คือเกาะไหล่ที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นเกาะไหล่แค่เลเวลยี่สิบห้าเองนะแต่มันจะมีแท็กดอกไม้ตรงมุมซ้ายบนเห็นปะซึ่งแท็กดอกไม้มุมซ้ายบนเนี่ยมันจะเป็น option พิเศษเฉพาะอุปกรณ์สีทองเท่านั้นนะครับซึ่งจะเพิ่ม ค่าพลังให้กับตัวละครเราค่อนข้างเยอะนะซึ่งการได้มาอุปกรณ์ที่มีแท็กภาษาต้นไม้โชคดีนะครับมันจะหาได้จากแค่สองวิธีเท่านั้นนะครับก็คือวิธีแรกการลงรอยแยกการลงรอยแยกเนี่ยมันจะสุ่มอุปกรณ์ระดับสีม่วงสีทองใช่ไหมแต่ในอุปกรณ์สีทองเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์สีทองที่มีติดแท็กภาษาต้นไม้นะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์ที่โคตรแรเลยนะอ่ะกับอย่างที่สองถ้าเราอยากได้อุปกรณ์ที่มีแท็กภาษาต้นไม้นะครับให้เราเข้าตลาดกลางอันนี้แนะนำเลยแล้วเห็นอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ป่ะอ่ะให้กดมาตรงนี้นะเลือกอุปกรณ์อาชีพเราแล้วการที่เราซื้อของจากตลาดกลางทั้งหมดนะครับมันจะมีโอกาสที่เวลาที่เราส่องของหรือเราสุ่มของมาเนี่ยมันจะติดตัวของแท็กภาษาต้นไม้นะครับทำให้ไอเทมชิ้นนั้นน่ะจะมีค่าพลังของไอเทมค่อนข้างเยอะอ่ะผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเห็นตัวของเกาะไหล่ของผมแล้วค่าพลัง เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถูกป่ะแต่ถ้าเทียบกันอุปกรณ์เลเวลสามสิบห้า แต่เป็นส่วนของกำไรเลเวลเยอะกว่านะแต่ค่าพลังน้อยกว่าเนาะอันนี้เห็นชัดเจนนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ถ้าเราอยากจะบิวตัวละครเราให้มันค่อนข้างพลังเยอะแนะนำแท็กภาษาต้นไม้ตรงมุมซ้ายบนนะครับอันนี้สำคัญมากก็จบไปในเรื่องของการหาอุปกรณ์นะครับต่อมาจะมาพูดถึงระบบอัปเกรดตัวละครนั่นเองนะครับผมซึ่งการอัปเกรดเนี่ยเรียกง่ายๆก็คือการตีบวกชุดและอุปกรณ์ให้กับตัวละครเรานั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้ม้วนอัปเกรดเนี่ยถ้าสมมุติถ้าเป็นผู้เล่นแบบอ่าขยันเล่นผู้เล่นสายฟรีอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเลยว่าม้วนอุปกรณ์อ่ะหาค่อนข้างยากนะครับผมอันนี้ต้องจำไว้เลยนะแล้วก็จำนวนที่ได้ต่อวันค่อนข้างน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่องทางการได้รับบ้างนะครับซึ่งการได้มาของม้วนอัปเกรดวัสดุเนี่ยก็สามารถได้มาจากการท้าทาย arena นะครับฝึกเทพปีศาจหรือหอบอสนั่นเองนะแล้วก็หมอกสีม่วงลุกลานอันนี้ก็จะเป็นบอส map นั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายร้านค้าอัมพันธ์สีนะครับอันนี้ทีเด็ดเลยสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมให้เรากดเข้าที่อัมพันธ์สีร้านค้าตรงนี้ปกตินะและให้เรามาตรงตลาดมืดนะครับผมซึ่งตลาดมืดเนี่ยทีเด็ดเลยก็คือเวลาที่เรา refresh ร้านค้าเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เรา จะได้ซื้อตัวของใบอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองนะครับ รีปุ๊บออกมาปั๊บเลยม้วนอัปเกรด ยี่สิบ อันในราคา หนึ่งร้อย เองค่อนข้างถูกนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่าถ้าใครมีตั๋วรีตรงเนี้ยแนะนำว่าให้รีซื้อตลอดนะครับผมทุกครั้งที่เรามีการรีร้านค้าเนี่ย ทุก สิบห้า ครั้ง ยี่สิบห้า ครั้งเนี่ยมันก็จะได้ตัวของใบรีเพิ่มเติมเพิ่มเติมจนครบ ห้าสิบ ครั้งก็จะได้หีบตลาดมืดนั่นเองนะครับ อันนี้แนะนำนะว่าถ้าใครมีใบรีก็แนะนำมารีนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองรีอีกสักนิดนึงเนาะ อ่ะอย่างที่เห็นนะครับมีมาขายแต่อันนี้ก็จะเป็นอัมพันธ์สีรุ้งนั่นเองนะ ครั้งที่หนึ่งเห็นไหมมีม้วนอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว แนะนำว่าตัวของตลาดมืดควรที่จะต้องรีหานะครับ ต่อมานะครับสิ่งที่จะทำให้ตัวละครของเรานะครับเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีค่าพลังที่เพิ่มเติมนะครับ ก็คือผลไม้ที่ครบถ้วนหรือผลไม้ all status นั่นเองนะครับ ซึ่งการได้มาของผลไม้ all status เนี่ยให้เรากดเข้าหมวดตรงนี้นะ แล้วก็เห็นตรงขบวนรถฮิวโก้ป่ะ ซึ่งขบวนรถฮิวโก้เนี่ยอย่างของตัวละครผมจะสามารถส่งได้ทั้งหมด เก้า ครั้งนะ ซึ่ง เก้า ครั้งเนี่ยผมก็นับดูแล้วนะ ก็จะมีผลไม้ all status อะทั้งหมด สามสิบ ผล เห็นปะจำนวนของตัวของผลไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสมมุติถ้าเราทำไม่ครบในแต่ละวันเนี่ยมันจะทบให้ปะนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เออ แต่คือที่แน่ๆ ตัวของระบบผลไม้ all status เนี่ยจะทำให้ตัวละครของเราเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็เติบโตแบบถาวรนั่นเองนะ ต่อมานะครับ การอัพตัวอีกระบบหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากก็คือระบบการ์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งระบบการ์ดเนี่ยจริงๆแล้วจะเปิดให้เราสามารถใช้การ์ดได้ตั้งแต่เลเวล ยี่สิบสอง ขึ้นไปนะครับ ซึ่งระดับของการ์ดเนี่ยหลักๆจะแบ่งออกเป็นสีแดง สีทอง สีม่วง แล้วก็ระดับสีฟ้านั่นเองนะครับผม ซึ่งการใส่การ์ดเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ส่วนก็คือแสงอรุณ ครอบจักรวาล แล้วก็ Chaos นั่นเองนะ ตัวของแสงอรุณเนี่ยจะบวกในเรื่องของการโจมตีนะครับผม แล้วก็ตัวของครอบจักรวาลนะครับจะบวกในเรื่องของค่า Max เอช พี เป็นหลักนะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ระบบการ์ด Chaos นะครับจะบวกพวก เอช พี Arena หรือระบบ พี วี พี นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับจะพูดถึงระบบ combo การ์ดนะ เรารู้จักการ์ดแต่ละประเภทไปแล้วนะครับ ว่าเราใส่แล้วบวก status ในด้านไหนถูกป่ะในแต่ละหมวด ต่อมาก็คือเรื่อง combo การ์ดอย่างเช่น เราใส่การ์ดโตโต้เปาตรงเนี้ยสองใบเราจะได้ค่า Max เอช พี เพิ่มเติมจากเซตนะครับก็คือ สองพันสี่ร้อย แต่ถ้าเราใส่โตโต้เปาสี่ใบเนี่ยเราก็จะได้ Attack บวก สองร้อยสาม ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้บอกไว้ก่อน แล้วก็การใส่ เซตการ์ดเนี่ยมันไม่มีตายตัวนะว่าคุณต้องใส่สองคุณต้องใส่สี่นะครับแต่ยิ่งใส่การ์ดชนิดเดียวกันเยอะก็จะทำให้ตัวละครของเรานะครับได้ option พิเศษค่อนข้างเยอะนะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างง่ายๆ แล้วก็ในปัจจุบันตอนนี้เลเวลโลกมันไม่ได้เยอะมากนะครับทำให้เราเปิดในเรื่องของสล็อตการ์ดเนี่ยได้ค่อนข้างน้อยนะครับทำให้ตอนเนี้ย option การ์ดส่วนใหญ่ที่ผมจะใส่อ่ะจะเป็นเซตสองส่วนใหญ่แต่ถ้าอนาคตตัวของสล็อตการ์ดมันเยอะขึ้นเราก็อาจจะขยับไป เซตสี่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับยังไม่จบเรื่องการ์ดนะครับ แนะนำว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยจะมีค่าตีบวกสูงสุดแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวเนี่ยโตโต้เปาสามารถบวกได้สูงสุดแค่หกถูกปะแต่โตโต้เปาอีกใบหนึ่งเนี่ยที่ผมมีในตัวละครผมนะครับ มันจะตีบวกได้แค่สี่ เห็นปะอ่า เห็นอะไรหรือยังว่าการ์ดแต่ละใบนะครับ มีในเรื่องของค่า max ตีบวกสูงสุดแตกต่างกัน ทั้งนี้ยังไม่พอนะครับ ในการ์ดแต่ละใบเนี่ย การตีบวกสูงสุดแล้วเราสามารถลบ op หรือ re op ของตัวการ์ดได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ที่เห็น option เนี่ยจะเป็น เอช พี สองร้อย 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 แม่นยำ แม่นยำ ถูกป่ะ อ่ะ พอเรากดล้างหรือเรากด re status ใหม่นะครับผม มันจะมีการเปลี่ยนแปลงค่า status เป็นในทางที่บวก หรือลดลงหรือเปลี่ยนค่าไปเลยอย่างที่เห็นนะ อันนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของความแม่นยำตั้งแต่บวกสามมา เพราะฉะนั้นระบบตรงเนี้ยเป็นระบบหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็ใช้เวลาในการแบบบิวตัวละครเราไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับผม ซึ่งแต่ละตัวอาชีพเนี่ยก็จะมีการบิวค่า status ข้างในแตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็แนะนำไว้ว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการทำนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มค่าพลังตัวละครเราหรืออัปเดตตัวละครเราอยู่เรื่อยๆ ให้ตัวละครเราแรงนะครับ ภูตแมวคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวละครเรา เพิ่มค่าพลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้คือสำคัญเลย แล้วก็แมวอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันก็จะมีแมวแบบสีแดง สีส้ม สีม่วง แมวพวกเนี้ยผมจะแนะนำอยู่ตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะว่า ถ้าเราอยากจะให้ตัวละครเราค่อนข้างที่จะเก่งในช่วงแรก แล้วก็พลังเยอะในช่วงแรกแนะนำให้ทำสัตว์สีม่วงนะครับ อันนี้สำคัญมากเพราะสัตว์สีม่วงอ่ะมันสามารถเปิดตัวของ กาชาแมวอ่ะมันได้มาแล้วก็สามารถ up tier ของมันได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวแมวสีส้มหรือสีทองเนี่ยโดยพื้นฐานของตัวแมวสีเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ได้ค่าพลังเพื่ออัปเดตตัวละครเราค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนแมวสีแดงนี่บอกเลยว่าเก่งคนละโลกเลย ถ้ามีแนะนำให้ใส่นะครับ แล้วก็ตัวของการอัพแมวเนี่ยถ้าเป็นไปได้อัพ level max ตลอดนะครับผมจนกว่าไอตัวของขนมปังปลาหรือเยลลี่มันไม่พอนะครับ แล้วก็ตัวของสมุดภาพนะครับ ยิ่งเราเปิดแมวเยอะเท่าไหร่ เรามีแมวระดับสีทอง สีแดง หรือเราอัพ tier แมวเยอะเท่าไหร่นะครับ มันจะทำให้ตัวเลเวลสมุดภาพของเราอะครับเลเวลมันสูงขึ้น พอเลเวลสูงขึ้นอะมันก็ได้โบนัส status เพิ่มเติมตามนี้นะ ต้องบอกเลยนะครับว่าระบบนี้ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ต้องเล่นระยะยาวนะครับ ค่อยๆสะสม ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับคร่าวๆสำหรับการอัปเดตตัวละครฉบับง่ายแล้วก็สามารถทำตามได้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปออกมาเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย